ทำไมอ่ะ
เปลี่ยนที่
เปลี่ยนทำไมอ่ะ
ลูปั๊บ
ดูอะไรนะ
ลูปั๊บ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 
ดูปั๊บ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 รีโมทอยู่ไหนอ่ะ
จูนี้
แล้วยิ้มไปเอาได้ไหมอ่ะ
อามาอาจา
ให้แม่ไอซ์จ๋า
อาปู อาปู
อ๋อหมีภูใส่เสื้อหมีภู แล้วอีกตัวหนึ่งชื่ออะไร แล้วนี่ไปโดนอะไรกัดมาเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย โดนอะไรมา จบแล้ว จบแล้วไม่ต้องเปลี่ยนแล้วเนาะ เยี่ยม ดูอะไรอ่ะ
ดูจอ
ดูอะไรอ่ะ
แล้ว
ยิ้มไม่มองแม่เลยอ่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เอาเล็กหน่อยแล้ว
ยิ้มหวานให้กล้องหน่อยดิ เนี่ยเนี่ยตาเป็นอะไรนะ อืม สวยไหมอมยิ้มสวยไหม อมยิ้มสวยไหม อิสนะ ตาก็ไม่เท่ากัน ทำให้มันเหมือนกันไม่ได้เหรอตาเนี่ย จะเอากี่ชั้นแน่ จะเป็นหมวยหรือจะเป็นลาว